ครับผมสวัสดีสมาชิกท่านนะครับ เย็นนี้ผมจะมาแบ่งปัน เลขหวยลาวนะครับ ขอให้ท่านมาติดตามกันนะครับ หวยลาวนี้นะครับ ผิดถูกไงก็ขออภัยนะครับ เน้นๆครับ ครับมาดูเลยครับวันนี้ผมจะได้เลขอะไร สักครู่นะครับ บนล่างกลับนะครับ โอเคครับผม หวยลาววันนี้ผมได้เลข อ่าโอเคครับผมวางอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับ สนใจเข้ากลุ่มก็ทักมาได้นะครับ มีทุกหวยครับทุกเลข ผม หวยลาวนี่นะครับ เน้นเน้น เล่นหนึ่งนะครับอัดหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีชัดก่อนครับ โอเคครับผม เน้นเน้นตามนี้เลยนะครับ เบิ้ลครับ หนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้าพอครับ อ่าโอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะวางเลขหุ้นไทยต่อเลยนะครับกับนิเคอิ วันนี้ตอนเย็นนะครับปิดเย็นเข้า รูสามนะครับยินดีนะครับถ้าใครเล่นบน อ่า บนล่างเก่านะครับ ยังไงฝากท่านติดตามนะครับ ผมขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวคืนนี้จะแบ่งปันดาวโจรต่อนะครับ เฮงๆครับผมสวัสดีครับ ครับผมเข้ากลุ่มทักไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ โอเคครับผม